อ่ะโอเคครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ผมบอกแล้วว่าผมจะทำ YouTube ไปเรื่อยๆ ถ้ามีเวลาเมื่อมีเวลาเราก็อยากจะทำ YouTube เผยแพร่พระไม่ว่าจะเป็นพระในรูปแบบต่างๆ ที่เราสะสมไว้หรือเก็บเอาไว้นะครับ อยากจะให้ทุกคนได้ รับข่าวสารและแบ่งความรู้ไปให้ท่านนะครับ มากน้อยประการใดขึ้นอยู่กับการชมแล้วก็การติชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับ แล้วเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องพระว่าเรามีพระอะไรบ้างนะครับ จะได้บอกสอนกันนะครับ จะได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ไม่ใช่ว่าบางครั้งเนี่ยมีพระเยอะเนี่ย เราก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะเผยแพร่พระอะไรนะครับ คือวันนี้เป็นวันดีนะครับ เราเป็นการจัดพระเข้าถาดนะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าตู้นะครับ หมายถึงว่าเราจะทยอยเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทยอยเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย อันไหนที่เราทำคลิปออกมาได้เราก็จะทำก่อนจะส่งเข้าตู้นะครับ จะได้ บริหารจัดการพื้นที่ด้วย เพราะว่าตอนนี้เต็มแล้ว คือ เข้ากล่องแดงตอนนี้เยอะมากนะครับกล่องที่เราเข้าสั่งเข้ามาเนี่ยนับเป็นพันใบนะครับ จะได้ใส่กล่องแล้วก็เผยแพร่กันไปนะครับ ครับก่อนหน้านี้ก็ทำคลิปไปนะครับ ก็เป็นบางส่วนนะครับ ก็วันนี้ก็ทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นคลิปดีๆนะครับ เป็นคลิปของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ หรือเรียกอย่างว่าพิมพ์พุทธพิมพ์นะครับ นั่นคืออะไรพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ พิมพ์พุทธซ้อนคืออะไรครับ ก็เอาดูภาพครับ เดี๋ยวจะได้บริหารจัดการกันไปด้วยนะครับ พิมพ์พุทธซ้อนเนี่ยเป็นพระที่มี2องค์นะครับ องค์ล่างและองค์บนนะครับ มีองค์ใหญ่เป็นประธาน องค์เล็กเป็นรองนะครับ นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ มือปังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถนัดเรียกก็เรียกกันไปนะครับ พระชุดนี้เขาเรียกว่า พิมพ์พุทธซ้อนเนื้อเขียวก้านมะลินะครับ เนื้อเขียวก้านมะลิ พิมพ์พุทธซ้อนเนื้อเขียวก้านมะลินะครับ ย้ำนะครับเป็นพระที่ถือว่าเป็นพระที่สวยมีศิลปะมีหน้าตานะครับ หน้าตาก็ว่ากันไปครับ มีทั้งมีเห็นหน้าบนหน้าล่าง หรือหลังเรียบนะครับ มีก่อนหน้านี้เราก็ทำไป ดำเหลือง แดง วันนี้เราทำเขียวนะครับ ก็คือได้อีกเนื้อหนึ่งนะครับจริงๆแล้วมันมีเยอะนะครับ แต่ว่าด้วยว่าเวลาที่กระชับแล้วก็เราพยายามแบบว่าอันไหนที่เรียงแล้วที่จะเอาไปบริหารจัดการในการเรียงในตู้ เราก็ต้องทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนเข้าตู้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้บอกสอนนะครับ พระชุดนี้ก็ถือว่าเป็นพระอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีประวัติการสร้างที่ดี แล้วก็มีที่มาที่ไปที่บอกเลยว่า work มากนะครับ ไม่อยากจะไปให้ในเรื่องของการพาณิชย์อะไรมากมายนะครับ ก็อยากจะให้ แบ่งปันความรู้นะครับ จะได้ เข้าใจกันด้วยว่าเอ้ยสมัยก่อนเนี่ยพระพวกนี้มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะครับ การสร้างเนี่ยผู้สร้างเนี่ยเขาสื่อถึงอะไรนะครับ และเป็นพิธีอะไรยังไงนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกตลอดนะครับว่าการที่เราเรียนรู้ในลักษณะที่ไม่มีพระก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีพระแล้วนะครับ เราก็จะมีการบอกสอนกันเพื่อเป็นวิทยาทานกันนะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับ ไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือหรือการหลอกลวงหรือมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าพระเนี่ย มีการสร้างเนี่ยเยอะมากนะครับ พอสมควรนะครับ เมื่อมีการสร้างที่เยอะพอสมควรแล้ว เราก็ไม่อยากจะให้ ทุกท่านได้ไปเสียเงินเสียทองในการเช่าพระแพงๆหรือราคาที่มันสูงเวอร์จนเกินจนแบบว่าเกินขอบเขตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาศึกษาดูพระเนี่ย ศึกษาจากผู้รู้นะครับใครก็ได้นะครับที่มีความรู้นะครับท่านเชื่อถือคนไหนก็อยากให้ไปตรงนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องมาที่ผมก็ได้ถ้าสะดวกมาหาผมเราก็ยินดีสอนนะครับถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรของเราเนี่ยมีเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนะครับก็จะเปิดเป็นทางการก็คือไม่กี่วันนี้แล้วครับก็คิดว่า จะได้เปิดเป็นทางการแล้วคือสามารถเที่ยวชมหรือดูนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับสวนสัตว์สวนน้ำก็กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้พยายามบอกสอนสื่ออะไรนะครับสิ่งที่ ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อผมนะครับหรือต้องเช่าผมนะครับเพราะผมบอกแล้วว่าพระทุกอย่างนะครับ มันมีการสร้างเยอะนะครับเมื่อมันมีการสร้างเยอะเนี่ยคนที่เก็บไว้อะนะครับใครเก็บมากก็ได้เปรียบเก็บน้อยก็ได้เปรียบไม่เก็บเลยครับยิ่งเสียเปรียบเพราะท่านไม่รู้เรื่องพระเลยนะครับหรือเพิ่งจะมาเริ่มเก็บพระพอเริ่มเก็บพระแล้วเนี่ยท่านก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับพอไม่มีความรู้ปุ๊บเนี่ยท่านก็จะไปบอกสอนคนอื่นเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าสิ่งที่เขาอ่ะจะเชื่อได้ก็คือหนึ่งท่านต้องมีพระท่านต้องเล่นพระมาตั้งแต่เริ่มต้นเท่าไหร่ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยผมถือพระมาตั้ง10 ปี 20 ปีแล้วก็บอกว่าเป็นพระแท้นู่นนี่นั่นมีประวัติการสร้างนู่นนี่นั่นไอเนี่ยเขาเรียกว่าเซียนรุ่นใหม่นะครับเพิ่งจะหัดเกิดหรือแจ้งเกิดนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาไม่มีความรู้หรอกครับเขาอาศัยอ่านหนังสือแล้วฟังเขาเล่านะครับแต่สิ่งที่ผมแนะนำมาเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่า พระเนี่ย ที่เป็นไปได้เนี่ยเราอยากจะให้นะครับให้บอกกันว่า เวลาดูพระเนี่ยดูแบบไหนอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่า เห็นพระแล้วพิจารณากัน ตามหลักความเป็นจริงหลักความถูกต้อง เพราะสิ่งที่ผมได้บอกสอนเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่าใครจะด่าผมโจมตีให้ร้ายหรืออะไรกับผมนะครับเพราะผมถือว่าผมไม่สนใจคนพวกนี้นะครับคนพวกนี้ไม่ได้ทำให้ผมได้ดีครับมันมีแต่ด่าครับไอ้พวกนี้เก่งแต่ปากครับแต่ผมสิ่งที่ผมอยากให้รู้ศึกษาจริงก็คือผมมีพระผมกล้าสอนผมกล้าบอกคนที่มีพระหรอครับที่มัน อุปโลกขึ้นมานะครับว่าคนนั้นทีคนนี้ทีอันนี้ถ้าหลายท่านก็คงจะทราบกันดีว่าใครเป็นยังไงนะครับก็ไปพิจารณากันเองครับชอบคนไหนเชียร์คนใดก็ว่ากันไปนะครับก็เหมือนนักมวยครับท่านชอบคนนี้ชกเก่งท่านก็ชอบไอ้คนนั้นชกไม่เก่งท่านก็ไม่ชอบนะครับก็ว่ากันไปนะครับหรือจะชอบในลักษณะแบบวิธีไหนผมไม่ทราบได้นะครับสิ่งที่ผมทราบได้คือผมมีพระและผมกล้าบอกกล้าสอนนะครับพระที่อยู่ตรงหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อโกเดเนื้อดำแดงเขียวฟ้าน้ำเงินครับผมมีหมดทุกเนื้อแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปทำไอ้พวกนี้เท่าไหร่แต่ผมก็จะพยายามเอาออกมาโชว์เรื่อยๆแล้วบอกสอนไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดีนะที่ผมสามารถนำพระที่รื้อขึ้นมาได้แล้วก็มาบอกสอนนะครับจริงๆแล้วพระมันอยู่ในลังนะครับแต่ว่าพระตอนนี้มหาศาลตอนนี้กำลังถูกลำเลียงลงกล่องแล้วเข้าตู้นะครับทำให้เราเห็นพระมากขึ้นแล้วก็จะได้อวดได้โชว์กันใครก็มาเซลฟี่ได้ที่ศูนย์สาขาของเรานะครับศูนย์สาขาเราถ้าใครมาไม่ถูกก็ตั้ง GPS มาเลยข้างวัดไผ่สะเดาอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนี่คือศูนย์เราอยู่ตรงนี้เลย ติดวัดนะครับติดวัดที่จอดรถสะดวกสบายนะครับตอนนี้ก็ ทำในเรื่องของโครงสร้างการเทคอนกรีตทำถนนนู่นนี่นั่นลานจอดรถเราบริหารจัดการแล้วนะครับอ่ะโอเคหลังจากที่ดูจากข้างล่างแล้วคราวนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศมาดูด้านบนกันบ้างนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายนะครับเพราะว่า สิ่งที่ผมได้นำมาก็คือเป็นเนื้อเขียวก้านมะลินะครับเขียวก้านมะลิมี2แบบนะครับเขียวธรรมดากับเขียวเข้มนะครับแล้วก็เขียวปื้อไปเลยนะครับมันมีหลายแบบนะครับแต่เราจะพยายามบอกไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆศึกษาไปเพราะว่าผมสอนเนี่ยผมจะสอนไปเรื่อยๆจะได้เข้าใจง่ายนะครับมีสนุกเฮฮามีลูกเล่นนู่นนี่นั่นเพื่อความเพลิดเพลินนะครับไม่ได้บอกว่า จะต้องเจาะจงเรื่องพระอย่างเดียวเพราะว่าหนึ่งเราต้องสร้างบรรยากาศนะครับคือ10นาทีคุณคุยได้อะไรนะครับคุณเห็นอะไรนะครับอ่ะเราจะให้ดูกันเลยนะครับขึ้นกล้องนะครับ สิ่งที่ผมบอกแล้วว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์พุทธพิมพ์นะครับนี่ก็คือเป็นพิมพ์นะครับหน้าตาองค์พระนะครับหน้าตาองค์พระก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนื้อเขียวเนี่ยเราจะเห็นเขียวเหมือนตะไคร่เลยใช่ไหมถ้ามองด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยนะครับเพราะว่าแสงมันจะไปกระทบทำให้เราเห็นสีจริงนะครับแล้วส่วนใบหูเนี่ยต้องใบหูนี่กว้างนะครับใบหูต้องกว้างด้วยนะเพราะว่าจะได้จดจำนะครับในเอกลักษณ์เพราะว่าหูเนี่ยเขาจะไม่แข็งเขาจะเพียวผิวนะครับเหมือนหูคนนั่นแหละครับมันไม่แข็งทื่อนะครับบางคนบอกแข็งทื่อบอกโอ้พระแท้แท้ผมไม่รู้ว่าแท้ยังไงนะแล้วหูอีกข้างหนึ่งนะครับสังเกตไหมหูข้างนี้จะเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเรียวเรียวอย่างนี้เลยนะครับเรียวออกมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ท่านจะเห็นพวกด้ายสายสิญจน์นะครับคราบลาไข่ต่างๆนะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามบอกสอนนะครับนี่ดูรักแร้นะครับดูนี่ ครับ นะครับการเซตตัวก็จะมีอยู่การแคบแคไซส์ก็จะมีอยู่เพราะว่ามีส่วนผสมของปูนหอยอยู่นะครับเกิดมากเกิดน้อยขึ้นกับอยู่กับการ ตกตะกอนหรือการทับถมเท่านั้นนะครับไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเต็ม 100% หรือแปะมองพระไม่เห็นไม่ใช่นะครับหลักการในการพิจารณาพระเนี่ยท่านต้องพิจารณาว่าพระเก็บอย่างไรนะครับไอ้ที่มันเก็บอยู่ในกรุมันก็อาจจะขึ้นเยอะไอ้ที่มันนอกกรุมันก็มีเยอะนะครับไอ้ที่บอกว่ามีแคนไซต์ใครเล่นแคนไซต์ก็เล่นไปใครเล่นแป้งลงพิมพ์ก็เล่นไปใครเล่นแบบแม่เหล็กดูติดก็เล่นไปไม่ติดก็เล่นไปชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นนะครับมันไม่มีใครบังคับท่าน สิ่งที่ท่านจะรู้ได้ก็คือนะครับเวลาศึกษาเนื้อพระเนี่ยท่านต้องดูให้หนึ่งท่านเห็นอะไรนะครับสิ่งที่เราบอกนะครับผมไม่ได้บอกให้เชื่อผมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราปรับดูองค์เล็กนะนี่องค์เล็กนะครับ นี่ฮะเขียว เขียวเขียวแบบนี้นะครับเนื้อเนี่ยเนื้อต้องประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมคือมันจะมีการสลับกันเพราะว่าเขียวเนี่ยมันต้องเกิดจากธรรมชาติไม่ใช่เกิดจากสีนะครับถ้าทั้งองค์เนี่ยอาจจะเป็นสีหรืออะไรผมไม่ทราบได้แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือมีขาวอมเหลืองมีเขียวนะครับมีน้ำตาลก็คือมันอยู่ในองค์เดียวกันนะครับในการพิจารณาในการดูพระเนี่ยผมจะสอนแบบนี้นะครับผมจะสอนเท่าที่ผมมีพระเท่านั้นนะครับผมจะไม่ออกนอกประเด็นนะครับเพราะผมจะสอนในสิ่งที่ผมมีนะครับคนอื่นเอามาให้ผมสอนผมก็ไม่สอนให้เพราะว่ามันไม่ใช่พระผมนะครับถ้าผมสอนถูกผมก็โดนคนชมนะครับแต่ถ้าผมสอนผิดเขาก็ด่าผมว่ารู้ไม่จริง นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้หลักในการพิจารณานะครับพิจารณายังไงครับพิจารณาต้องดูเลยดูองค์ประกอบเลยครับคุณเห็นอะไรนะครับนี่ดูผมจะให้ดูตรงนี้นะครับมันเป็นจุดกัดกร่อนนะครับนั่นคือของที่มามีอายุแล้วมีการย่อยสลายเกิดขึ้นนั่นแสดงว่าจุดนี้อาจจะมีกล้วยข้าวสุกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะได้พิจารณากันไปท่านจะเห็นนะครับเห็นไหม เห็นไหม การกร่อนเนี่ยมันจะหลุดไปโดยธรรมชาติบางคนบอกเฮ้ยพระไม่สวยเลยท่านคิดผิดแล้วครับพระที่มีการกัดกร่อนเนี่ยเป็นพระที่ถึงยุค 100% นะครับเป็นพระอายุตั้งแต่160ถึง170ปี เพราะพระเนี่ยมันจะหาความสวยไม่ค่อยได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเนี่ยนะครับการเก็บรักษาการผุกร่อนสลายย่อยสลายจาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลสารข้าวสุกกล้วยน้ำว้าหรืออะไรก็แล้วแต่ คือมันต้องมีการย่อยสลายการยุบยับย่นเนี่ยต้องมีเลยครับนี่คือการหลักการพิจารณาพระเนี่ยถ้าคนเข้าใจเราจะเข้าถึงแก่นมันแต่ถ้าเราไปเข้าใจกับไอ้คนที่มันพูดบอกว่ามันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ท่านคิดผิดเพราะท่านไม่ได้เปิดใจนะครับเหมือนท่านขับรถนะครับท่านขับเป็นอยู่โตโยต้าแต่ท่านขับอีซูไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องขับให้เป็นหมดทั้งอีซูโตโยต้าซูซูกิหรือ MG ท่านต้องผมไม่ได้โปรโมทสินค้านะครับบอกให้ฟังนะครับเวลาศึกษาพระดูหลายๆองค์ดูหลายๆพิมพ์ดูหลายๆเนื้อท่านจะได้เก่งเก่งในที่นี้ท่านก็ผมก็บอกแล้วว่าการเก่งเนี่ยเก่งต้องเก่งมีแบบสาระนะครับไม่ใช่เก่งแบบอวดวิชานู่นนี่นั่นนะครับไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่า พระเนี่ยมีอะไรที่เราน่าจะศึกษานะครับการศึกษาเนี่ย มันมีข้อดีนะครับไม่ใช่มีข้อเสียนะครับเพราะว่าการเล่นสมเด็จเนี่ย มีอะไรเยอะแยะนะครับที่อยากจะบอกสอนนะครับเพราะผมสอนเนี่ยผมไม่ได้บอกให้เชื่อผมนะครับแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณต้องมาเช่าผมนะเพราะผมสอนแล้ว ไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมสอนผมเปิดใจนะครับผมจริงใจนะครับใครจะฟังว่าเอ้ยมันไม่น่าเชื่อถือนั่นก็สุดแล้วแต่ของท่านนะครับผมนะครับใหญ่ชินบัญชรนะครับไม่มีนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์หรือนำพระคนอื่นมาแบ่งขายผมไม่เอานะครับเพราะว่าผมบอกแล้วผมมีแบบไหนผมสอนแบบนั้นถ้าใครชอบแบบพระแบบผมผมก็ขายให้แล้วผมไม่ได้ขายแพงนะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำให้นะครับผมบอกแล้วว่าต่อไปผมอาจจะซื้อเครื่องสแกนมาก็ได้ผมสั่งมาเลยแล้วก็อาจจะเช็คฟรีด้วย ผมก็ทำได้ทำไมครับทุกวันนี้ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับการที่ผมจะทำอะไรเนี่ยผมก็พยายามแบบว่าหนึ่ง ต้องไม่ไปกระทบกับบุคคลรอบข้างหรือธุรกิจอะไรต่างๆผมไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวพวกนี้นะครับผมเปิดศูนย์นะครับผมเปิดแหล่งเรียนรู้นะครับเปิดแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงตัวผมนะครับเพื่อมาศึกษาพระเราก็ยินดีสอนทุกคนมาที่นี่เขาบอกมาจากเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุดรอะไรมาเยอะแยะมากมายทางใต้ก็ขึ้นมาหาผมนะครับมาทุกวันนะครับจนผมแบบว่าถ้าไม่มีเวลาพักแต่ว่าผมดีใจที่เขามาเพราะเขาตั้งใจมาหาเราใจเข้ามาแล้วเมื่อใจเข้ามาแล้วเราก็ให้ใจเขากลับไปนะครับเขาอยากได้พระเราก็ยินดีแบ่งเช่าให้เขาไปได้ไปครอบครองแจกลูกแจกหลานนี่คือสิ่งที่ผมบอกแล้วไงว่าเฮ้ย ไม่อยากให้เช่าพระแพง คุณมีเงินเยอะแยะมากมายคุณไม่ต้องเอามาทุ่มเทกับเราเพียงแค่แบ่งไปบางส่วนนะครับก็ผมก็บอกเลยว่าพระเนี่ยถ้าตั้งใจศึกษาผมว่าจบสวยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีความรู้เลยก็เริ่มเรียนรู้ครับหาคนที่เชี่ยวชาญหรือดูพระที่มีหลากหลายก็แนะนำให้ไป พูดคุยกัน นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เรานำเสนอครับคลิปนี้เราตั้งชื่อเลยว่าพุทธซ้อนเขียวก้านมะลินะครับเป็นพระที่ถือว่าเป็นพระพุทธพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งที่เป็นค่านิยมสูงนะครับก็อยากจะให้ศึกษาพระเวลาศึกษาพระเนี่ยผมแนะนำให้ดูองค์จริงนะครับเพราะมันจะมีอะไรให้เราศึกษาเยอะบางคนบอกว่าโหพระไม่สวยเลยบินคือพระไม่สวยอะดีครับมันจะได้เข้าใจง่ายว่าอ๋อพระยุคมันแบบนี้สวยเกินท่านก็บอกว่าเฮ้ยมันสวยเกินเพิ่งทำหรือเปล่านะครับท่านพิจารณาอย่างนี้ดีกว่าว่าท่านต้องเห็นอะไรในองค์พระนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งหรือติดตามกันไว้จะได้เป็นกำลังใจในให้ผมทำคลิปต่อไปผมบอกแล้วว่าท่านถูกใจเยอะเท่าไหร่เราก็มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับวันนี้ผมอาจจะเพิ่งจะก้าวเดินทำ YouTube นะครับวันข้างหน้าผมมั่นใจว่าผมก็อาจจะแซงโค้งได้นะครับแต่ว่าผมต้องค่อยพัฒนาไปเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งนะครับไม่ได้เรียนสูงอะไรเลยนะครับก็ศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็บอกสอนไปเรื่อยแล้วก็วิธีการลงวิธีการทำนะครับจะได้ พัฒนาตัวเองไปไม่ใช่ว่าเรายิ่งทำยิ่งแย่นะครับเราพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับการพัฒนาเราไม่ต้องก้าวกระโดดครับไปมันทีละก้าวครับค่อยๆเดินยังเอาความมั่นคงดีกว่าครับดีกว่าที่ก้าวกระโดดนะครับบางทีเอาคนนู้นคนนี้มาทำก็ปัญหาก็เยอะนะครับควบคุมไม่ได้ก็ลำบากใจนะครับก็ตอนนี้ก็ทำเองสนุกเฮฮาไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ใหญ่ชินบัญชรจะมีคลิปดีๆออกมาให้ดูเสมอครับ